Pim pim, rim pim pim, rim pim pim, pim pim pim, rim pim pim, pim pim pim, pam pam pararara.
สวัสดีค่ะ พบกับน้องแพมสุดสวยนะคะ ในรายการ Happy Time รายการที่จะให้ทุกคนเรียนรู้ทิป ความรู้และเรื่องราวดีๆ ค่ะ แล้วก็ happy ไปพร้อมกันเลยค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง Sk Special ช่วงที่จะนำภาพกิจกรรมของ Super Kids Smart Camp มาให้คุณผู้ชมติดตามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเชียร์เชียร์
สวัสดีค่ะ และเอมมี่
กับช่วง เอส
เอสเค
เค Special
ช่วงพิเศษพิเศษนะคะ ที่จะนำภาพกิจกรรมพิเศษพิเศษแบบ Exclusive ของสโมสรซูเปอร์คิดนะคะ มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เรานำภาพบรรยากาศของ Super Kids Smart Camp ที่จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ณ สุปันนารีสอร์ทนะคะ จังหวัดระยองค่ะ สำหรับน้องๆ อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีค่ะ
โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ พัฒนาตนเองนะคะ ให้เป็นผู้นำแห่งการให้ค่ะ
อ่า
สอง ค่ะ เพื่อเพิ่มพูนทักษะชีวิตค่ะ และ สาม ค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ค้นพบศักยภาพในตัวเองค่ะเชียร์
จะบอกเลยว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครได้ดูก็จะรู้เนอะ แต่ว่าขอพูดเลยว่า ไคลแม็กซ์เนี่ย อยู่ตอนท้ายเนี่ยแหละค่ะ
อะไรนะคะเชียร์หมายถึง ไคลแม็กซ์ของ
ใช่
ของค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เทปนี้แหละค่ะ
หูจริงค่ะ อยากดูค่ะ
อยากดูไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
ไปชมกันเล ย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับภาพบรรยากาศค่ายเด็กดี Smart Camp เมื่อคราวที่แล้วน้องๆดูตั้งอกตั้งใจกับการรับความรู้เกี่ยวกับความดีสากล หรือ ยู จี ไฟว์ กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะความดีสากลนั้นเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้เริ่มต้นในช่วงเช้าด้วยการตักบาตร น้องๆดูสดใสร่าเริง และมีรอยยิ้มที่สดใสให้แก่กัน สงสัยว่าน้องๆจะปลื้มใจและดีใจที่ได้ตักบาตรกันตั้งแต่เช้าแน่ๆเลยค่ะหลังจากตักบาตรกันเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็ไปรับประทานอาหารกัน แล้วมารอฟังธรรมและนั่งสมาธิในรอบสายกับพระอาจารย์ค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย และแล้วก็มาถึงช่วงเวิร์กช็อปผู้นำสี่ทิศกันค่ะ ดูท่าทางระดมความคิดกันหนักเลยนะคะ ในช่วงบ่ายน้องๆทุกคนก็ได้เวลาออกมาสนุกสนานกัน ด้วยการเล่นกีฬากันค่ะ แหม สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะน้องๆ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ในช่วงเย็นๆบรรยากาศสบายๆก็ได้เวลาฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กันค่ะ
ก็ช่วยทำให้เรามีสมาธิในด้านต่างๆ ค่ะ เช่นการเรียนเราจะได้แบบตั้งใจเรียนฟังที่ครูสอนได้มากขึ้นค่ะ แล้วอย่างถ้ามีเหตุการณ์สุดวิสัยอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ก็จะได้แบบมีสมาธิในการรับมือค่ะ
เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งครับ แล้วก็เป็นการสร้างศีลที่เป็นเกราะป้องกันเราได้ สมาธิช่วยทำให้เรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นกว่าเดิมครับ
การทำใจให้นิ่งค่ะ ปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องอะไรเลย เพราะว่าเรานั่งตามปกติค่ะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายค่ะ เรื่องความจำค่ะ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะคะ การทำงาน การทำงานเป็นทีมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีการมีความหนักแน่น ก็เรื่องนี้สามารถช่วยได้ค่ะ เรื่องกฎแห่งกรรมค่ะ เพราะรู้ว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง กรรมมีจริง บุญมีจริงค่ะ ประทับใจเรื่องพี่สตาฟแล้วก็เพื่อนๆค่ะ เขารู้สึกว่ามีความเป็นคนดีแล้วก็ไม่ไม่ทำตัวมีปัญหาค่ะ
มาถึงวันสุดท้ายของการอบรมแล้วค่ะ นอกจากจะได้รับความรู้ดีๆในวันสุดท้ายแล้ว น้องๆก็ได้ทำพิธีขอขมาพระอาจารย์ เนื่องด้วยเราอาจจะมีการประพฤติผิดพลาดล่วงเกินต่อท่าน โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นช่วงอำลาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกใช่ไหมล่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะเชียร์
สุดยอดเลย
ดูแล้วแบบสดชื่นนะคะ
สดชื่นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูเทปของเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ โดย Search Channel ที่มีชื่อว่า
Superkids Tvshow ค่ะ
เพราะว่าในนั้นนะคะมีอะไรคะเชียร์
วิดีโอที่ดีๆค่ะ
ดูแล้ว happy ใช่แล้วค่ะ
happy อ่า อย่าลืมติดตามนะคะข่าวสารนะคะทาง Facebook เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Official Line นะคะ จะได้รู้นะว่าเราทำกิจกรรมอะไรที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเชียร์หมดเวลาของเราสองสาวสุดสวยแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้กลับไปพบกับน้องแพมค่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะกับ Super Kids Smart Camp ได้เรียนรู้ความเป็นผู้นำและพัฒนาศักยภาพในตัวเองสำหรับท่านผู้ที่ต้องการแนะนำหรือติดชมรายการ สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นด้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องแพมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับทิปความรู้และเรื่องราวดีๆ แล้วก็ happy ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Ping ping, ring ping ping, ring ping ping, ping ping ping, ring ping ping, ping ping ping, pam pam pararara.
เราคือตัวน้อยซุปเปอร์คิดเราคือตัวน้อยซุปเปอร์คิดเราคือบัณฑิต ตัวนิดจิตจำใส ถึงจะตัวนิดแต่พลังยิ่งใหญ่ อยากเป็นซุปเปอร์คิดรุ่นใหม่ อยากรู้ใช่ไหมเร็วไว ตามมาสิไม่ได้ยากสักนิดเริ่มต้นกันเลย ต้องไม่นิ่งนอนเฉยสักวินาที ต้องมุ่งมั่นขยัน และเป็นคนดี พรุ่งนี้ก็เก่งเท่าฉันเอาทำเข้าไป